การที่เราบรรลุโสดาบันในชาตินี้แล้วจำเป็นไหมที่จะต้องปฏิบัติให้สูงขึ้นยิ่งขึ้นไป การที่โสดาบันสามารถมั่นใจได้ว่าจะบรรลุนิพพานในอนาคตนั้น ไม่ได้หมายความว่าการปฏิบัติธรรมขั้นสูงขึ้นเป็นสิ่งไม่จำเป็น แต่การปฏิบัติขั้นสูงขึ้นยังมีประโยชน์และความสำคัญดังนี้ 1. ความเร็วในการบรรลุนิพพาน การปฏิบัติขั้นสูงขึ้นจึงช่วยให้บรรลุนิพพานได้เร็วขึ้น และไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกหลายชาติ โสดาบันยังต้องเกิดอีกไม่เกิน7ชาติ สกิทาคามีจะเกิดอีกไม่เกิน1ชาติ อนาคามีจะไม่เกิดอีกในโลกมนุษย์แต่จะเกิดในสวรรค์ชั้นสุทธาวาสและบรรลุนิพพานที่นั่น อรหันต์บรรลุนิพพานในชาตินี้ 2. การละกิเลสที่ละเอียดขึ้น โสดาบันละกิเลสที่ผูกมัดใจได้3ประการแรก สังโยชน์ สกิทาคามีลดความกำหนัดและความโกรธได้บางส่วน อนาคามีละสังโยชน์ได้5ประการแรก รวมถึงความกำหนัดและความโกรธ อรหันต์ละสังโยชน์ได้ทั้งหมด10ประการ การปฏิบัติขั้นสูงขึ้นจึงช่วยละกิเลสที่ละเอียดและลึกซึ้งขึ้น ทำให้จิตใจบริสุทธิ์และสงบมากขึ้น 3. การลดความทุกข์ในปัจจุบัน แม้โสดาบันจะมั่นใจได้ว่าจะบรรลุนิพพานในอนาคต แต่การปฏิบัติขั้นสูงขึ้น ช่วยลดความทุกข์ในชีวิตปัจจุบันได้มากขึ้น เช่น สกิทาคามีมีความทุกข์น้อยลง เพราะลดความกำหนัดและความโกรธได้บางส่วน อนาคามีไม่มีความทุกข์จากความกำหนัดและความโกรธอีกต่อไป อรหันต์ไม่มีความทุกข์ใดๆทั้งสิ้น 4. การเป็นแบบอย่างที่ดี การปฏิบัติขั้นสูงขึ้นทำให้เป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับผู้อื่น และช่วยเผยแผ่ธรรมะได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น 5. การช่วยเหลือสรรพสัตว์ ผู้ที่ปฏิบัติขั้นสูงขึ้นสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้มากขึ้น เพราะมีปัญญาและความเมตตาที่ลึกซึ้งขึ้น 6. การบรรลุเป้าหมายสูงสุด การบรรลุธรรมขั้นสูงสุด อรหันต์ คือการสิ้นสุดการเวียนว่ายตายเกิดโดยสมบูรณ์ ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดของพุทธศาสนา สรุป แม้โสดาบันจะมั่นใจได้ว่าจะบรรลุนิพพานในอนาคต แต่การปฏิบัติขั้นสูงขึ้นยังมีความสำคัญเพราะ 1. ช่วยให้บรรลุนิพพานได้เร็วขึ้น 2. ช่วยละกิเลสที่ละเอียดขึ้น 3. ลดความทุกข์ในชีวิตปัจจุบัน 4. เป็นแบบอย่างที่ดีและช่วยเหลือผู้อื่นได้มากขึ้น 5. บรรลุเป้าหมายสูงสุดของพุทธศาสนา ดังนั้นการปฏิบัติธรรมขั้นสูงขึ้นจึงเป็นสิ่งที่มีคุณค่า และควรกระทำต่อไปแม้จะมั่นใจได้ว่าจะบรรลุนิพพานในอนาคตแล้วก็ตาม